มาแล้ว
เอาสวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ เม้าส์มันส์คันปากครับ
เต๋าทีวีพูค่ะนะคะช่วงแรกช่วงนี้สนับสนุนโดย
โชว์ไปกับพบนะครับ ยี่สิบสอง เอช วาย
อ่านะคะใครอยากหน้าใสหน้าขาวนะคะรอยแดงรอยดำหายต้องใช้คำว่าหายเพราะว่าตัวนี้เป็นเวชสำอางไม่ใช่เครื่องสำอางที่ขายตามทีวีที่ผสมเหมือนกันมันคืออยู่จัดอยู่ในเรื่องแบบของเครื่องสำอางนะคะแต่ทเวนตี้ทู เอช วาย นี่ไม่ใช่นะคะเป็นเวชสำอางลบไปเลยด้วยรอยแดงรอยดำให้มันหายไปจากใบหน้าของเราไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงนะคะหัวเชื้อวิซีพลัสทำให้ใบหน้าของคุณใส แล้วก็ตัวไฮยาทำเพิ่มความชุ่มชื่นไม่เหนียวไม่มันแห้งไวซึมไวและเห็นผลไววันนี้มาพร้อมโปรค่ะ
มาพร้อมโปรเลยนะครับหนึ่งขวดเนี่ยสามสิบมิลลิลิตรด้วยกันนะครับหนึ่งขวดราคาสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับแต่วันนี้เลยนะฮะซื้อสามขวดราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นนะครับรวมถึงโปรเซ็ตชุดใหญ่ครับซื้อห้าขวดแถมฟรีหนึ่งขวดราคาเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองส่งฟรีทุกออเดอร์ทุกโปรโมชั่นแบบนี้รีบโทรเลยนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สอง แปด สี่ ห้า ห้านะครับหรือที่ ไลน์ at ยี่สิบสอง เอช วาย นั่นเองครับ
ค่ะนะคะมากันที่ข่าวแรกค่ะ
อ่าเราไปดูหยาดทิพย์กันนิดหนึ่งนะคุณผู้ชมครับเผยหลังถูกโยงข่าวคำใบ้สามีดาราหอหีบเอี่ยวเว็บพนันนั่นเองนะครับ
อืม
เอาละคุณผู้ชมครับทำเอาชาวเน็ตแห่ตามสืบตามเสาะกันน่าดูเลยนะครับหลังมีข่าวคำใบ้ที่ทำเอาสะดุ้งกันทั้งวงการบันเทิงเลยทีเดียวโดยข่าวคำใบ้ดังกล่าวนะฮะได้พูดถึงเครือข่ายของเว็บพนันออนไลน์คุณแม่
ค่ะ
ที่มีสามีนักแสดงหอหีบเนี่ยนะครับอืมเข้าไปเอี่ยวด้วยงานนี้นะครับก็มีหลายคนเนี่ยออกมาตีความคาดเดากันไปต่างๆนานาว่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเป็นใครกันแน่
หอยเห็บ
เออหอหีบนะ
มันมีไม่เยอะไง
โดย เออนะโดยทางสื่อดังเนี่ยนะครับอย่างนะครับผู้สื่อข่าวเองไปมีการชี้ด้วยนะครับเป็นสื่อออนไลน์ชื่อหนึ่งแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
บอกว่าหนึ่งในดาราสาวที่โดนโยงนะครับจากประเด็นนี้เนี่ยคือหยาดทิพย์ราชปาลแล้วก็สามีของเขาคือคุณเมฆรามานะฮะ
ค่ะ
และทางสื่อดังก็ได้มีการติดต่อไปยังดาราสาวหยาดทิพย์ครับเพื่อสอบถามถึงประเด็นดังกล่าวด้วยว่าความเป็นมามันเป็นยังไง
ค่ะ
หวยทำไมไปออกที่หยาดทิพย์ล่ะโดยหยาดทิพย์ตอบเพียงสั้นๆว่ายังไม่สะดวกค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะทำอะไรอยู่ส่งติดธุระนะฮะ
น้องไม่สะดวก
น่าจะติดธุระเยอะนะครับเมื่อถามว่าเห็นข่าวที่เกิดขึ้นหรือยังดาราสาวกล่าวสั้นๆว่าช่วงนี้ไม่สะดวกสัมภาษณ์หยาดยังขอไม่พูดอะไรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับรายละเอียดเกี่ยวกับนะฮะคุณทางด้านของคุณเมฆรามาเองเนี่ยนะครับก็เป็นสามีคุณหยาดทิพย์เนี่ยพบว่าปัจจุบันนะครับเจ้าตัวอายุสามสิบหกปีคุณผู้ชม
ค่ะ
โดยมีสื่อระบุว่าเขาได้เป็นนักธุรกิจและก็เจ้าของโรงแรมแห่งหนึ่งที่จังหวัดภูเก็ต
จังหวัดภูเก็ต
แต่นอกจากนั้นเจ้าตัวก็แทบไม่มีประวัติอื่นๆเลยในเรื่องของธุรกิจนะครับเช่นเดียวกับในสังคมออนไลน์ก็แทบจะไม่ปรากฏเรื่องราวของเจ้าตัวออกมาเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
งานนี้ก็ไปพุ่งเป้ากันที่เนี่ยแหละครับอย่างที่เราอ่านกันไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เออ
นะคะก็เดี๋ยวก็ต้องรอน้องหยาดออกมาตอบก่อนนะคะว่ายังไงนะคะ
อืม
เพราะว่าเมื่อวานเมื่อวานพี่ชูวิทย์เขาก็ใบ้เนาะเมื่อวานใครดูรายการนะพี่คุณชูวิทย์เขาก็ใบ้คือใบ้ขนาดนั้นก็เอารูปขึ้นเถอะ
อืม
เป็นนางเอกมีเชื้อแขก
อืม เออ
ใครอะนางเอกมีเชื้อแขก
ก็เยอะอยู่นะ
เยอะแยะ
แต่ดันมีหอยเป็นหอหีบอะสิ มันก็เลยแคบลงอ่ะ
น้องหอย
หอย หอยนางรม
นางเอกนางหอย
น้องหอย
น้องหอย
เออ
อืมเยอะแยะนางเอกชื่อหอยอ่ะอืมหอยแครง
เออ หอยกลาบ
หอยแมลงภู่
เออ
หอย
หอยเหม็น
หอยเหม็นหอยเม่น
<laughs>
นางเอกหอยหีบนางเอกมีหอย
เออในนางเอกต้องมีหอย
เออนะคะ
นางเอกจะมีหำไม่ได้นางเอกต้องมี
ถูกต้องค่ะนางเอกต้องมีหอยค่ะนะคะ
นางเอก เออแต่ถ้านางเอกมีหำล่ะ
อ๋อไม่ใช่นางเอก
อะไรล่ะ
ส่วนใหญ่เป็นกระเทยนะคะ
<laughs> เออ นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวต้อง
ใบใบขนาดนั้นก็เอารูปเขาติดแต่ค่ะใบหนักกว่ากูอีกค่ะ
อ่ะแต่ถ้าแต่ถ้าใบแบบนั้นอะถ้าพูดถึงในข้อกฎหมายโดนไหม
ฮะ
ถ้าในพูดถึงข้อกฎหมายถ้าใบแบบนั้นอะโดนไหม
ฟ้องยาก
ฟ้องยาก
มันไม่ได้เขียนชื่อนามสกุล
เออ
ฟ้องยาก
แต่มันก็เป็นใบแบบสุ่มเสี่ยงใช่ไหมใช่เขาสุ่มเสี่ยงไหม
มก็ก็เสี่ยงแต่ว่าฟ้องยาก
อืม เออ
ฟ้องยากอืม
เพราะไม่ได้เอาหน้าเอาชื่อขึ้น
ถูกต้องไม่ได้เอาหน้ากับชื่อขึ้น
เออ เออแต่ถ้าสมมุตินะ
เออ
แบบเขาเนี่ยใบ้แล้วเขาอะเอารูปนั้นมาแต่ไปทำเป็นเงาดำอะ
จะฟ้องยากอีก
ก็ฟ้องยากอีกอืม
อืม
แต่เป็นเงาของคนนั้นจริงๆนะ
เขาฟ้องยาก
อ๋อเหรอ
อะไรก็แล้วแต่อย่าให้เขารู้เลยว่าเป็นใคร
เออ
ให้เขาสงสัยอักษรย่อกอไก่อักษรย่อหอหีบอักษรย่อพอพานอะไรอย่างนี้ง่ายได้
อืม อืมอืม
ไม่งั้นเขาก็ฟ้องอาชีพหายไวป่วงแล้วสิ
เออ
ใช่ไหม
ใช
นายตำรวจอักษรย่อจอจานอย่างเงี้ยชื่อเล่นกอไก่อย่างเงี้ยอ่ะเขาก็ฟ้องอาชีพหายอะสิเขาเขารู้อยู่แล้วมันฟ้องไม่ได้ส่วนใหญ่โอเคเวลาไปยื่นอ่ะศาลท่านรับหมดทุกคดีเพราะว่าบ้านเราเป็นระบบกล่าวหาแต่เวลาไต่สวนมูลฟ้องยกหมด
่ อ่า ก็โดนลอย ครับ อืม
เพราะว่ามันไม่ได้ระบุตัวตนอืม
ครับ เป็นอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
ครับ เอาล่ะเดี๋ยว
และส่วนบางคนก็ไม่รู้ไปโดนทนายหลอกไง
เออ
ชนะชนะฟ้องได้ฟังสุดท้ายกลายเป็นยกฟ้อง
ฟ้องเลยไง บู
เพราะว่าศาลท่านก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร
ครับ
เพราะว่ามันมันมันคลุมเครือ
เงอ
มันไม่ได้ชัดเจน
อืม
พอเสร็จปั๊บพอยกฟ้องเสร็จปั๊บจากโจทก์จะกลายเป็นจำเลยในบัดดลนะคะ
ครับ
จากอ่าคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาก็จะกลายเป็นฟ้องเท็จ
อืม
ในบัดนาว
เขาก็จะฟ้องกลับทันที
ข้อหาฟ้องเท็จค่ะ
ครับ
ทำให้กลั่นแกล้งทำให้เขาต้องได้รับโทษไม่ได้รับโทษทางอาญา
เสื่อมเสียชื่อเสียง เอาเหรอ เอาเหรอ
จำคุกที่จำคุกเลยเจ็ดปีอืม
อ๋อ นะฮะ งานนี้เดี๋ยวกรณีของคุณหยาดทิพย์เดี๋ยวรอเขาสะดวกแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ เขาจะมาอัปเดตกันว่าเขาเองนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องหรือดราม่าที่คนกำลังเนี่ยพูดถึงอยู่หรือเปล่านั่นเองนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมครับมาอีกเรื่องหนึ่งนะฮะงานนี้แฉนักร้องดังป่วยทิพย์เข้าโรงพยาบาล อยๆบ่อยที่แท้ เขาว่าเนี่ยไปเล่นยา
อุ้ย
อุ้ย
ใครอ่ะ
มันแรงอยู่นะทำเอาขาเผือกแตกตื่นกันอีกแล้วครับล่าสุดเพจดังยังจับโป๊ะดาราเองครับออกมาโพสต์แฉเกี่ยวกับนักร้องดังป่วยทิพย์ระบุว่าโป๊ะเลยนักร้องดังป่วยทิพย์เข้าโรงพยาบาลบ่อยๆเข้าเข้ามาเล่นแต่ยาจนไม่ทำอะไรพยาบาลเปิดมาเจอบอกเชิญออกค่ะนะเล่นจนตัวบวมเลยนะคะ
อืม
นะฮะจากนั้นเนี่ยทางเพจได้คอมเมนต์ว่าหากไม่ดูเป็นการ หากไม่ดูเป็นการรบกวนเชิญออกค่ะพยาบาลบอกแบบนี้เลยนะฮะทำเอาหลายคนพุ่งเป้าไปที่เจ้าของเพลงในคอมเมนต์เลยนะฮะก่อนที่ทางเพจหากไม่ดูเป็นการรบกวนก่อนที่ทางเพจจะแย้งนะครับว่าไม่ใช่คำใบ้พร้อมบอกว่าพวกแกคิดเยอะเกินนะเดียนยังไม่เริ่มใบ้นะคะอย่าอินเกินหากไม่ดูเป็นการรบกวนเชิญออกค่ะเออ
อืม อืม เพลงใครอ่ะ เออ ก็ถูกแล้วไงเวลาโรงพยาบาลเขาพูดเขาก็ต้องบอกว่าถ้าไม่รบกวนก็เชิญออกนะคะ
ก่อน ครับก่อนที่ทางเพจจะออกมาใบ้คำใบ้ของจริงบอกว่าคำใบ้คือหน้าผมเอ้ยอ่าหน้าผมนมโพกเป๊ะสับไม่หลับในอุ๊ยนะฮะนี่นะครับซึ่งก็มีคนก็ไปคอมเมนต์ทายกันรัวว่าโพสต์นี้หมายถึงใครการบ้างนะครับบางก็มองว่าเป็นนักร้องคนนั้นหรือเปล่าหรือว่านักร้องอาจจะป่วยจริงๆก็เป็นไปได้หรืออาจจะแบบว่าป่วยจริงด้วยหรือว่าป่วยทิพย์ห้าสิบป่วยจริงห้าสิบหรืออาจจะแบบ
อืม อืม
ป่วยจริงร้อยเลยก็ป่วยแหละแต่ก็เล่นยาด้วยอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะยังไงบ้างเรื่องนี้บ้างคุณแม่
อืม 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 จะโปะนะคะ จะโปะ
อืม
ไม่รู้อ่ะเล่นจนตัวบวมเลยเหรอ
อืม เออ
ปกติเล่นยามันต้องผอมนะ
ฮะ
แสดงว่าเล่นเล่นหนักเล่นจนตัวบวม
ไม่รู้สิเล่นจนตัวบวม
เออ
บางคนอาจจะอาจจะป่วยจริงก็ได้นะ
เล่นหรือทานยา
ทานยาเหรอ
เออ
ทานยาคือยังไงอะ
คือหมอเอายามาให้ทานหรือเปล่า
เออแต่แต่บางคนอะป่วยแล้วรักษา
รบกวนมาทานยา
อืม
อืม
เป็นเหรอ
รบกวนมียาทานยาทานยา
เอาจริงแม่รู้ไหมใคร
ไม่รู
จริงเหรอ
้ กูก็ไม่รู้
นั่นเหรอ
เออ
แต่คำแต่ก็ดูจากคำใบ้ก็นึกว่าจะเป็นคนนั้นไง
มึงรู้ไหมล่ะ นี่น่าจะใช่แหละอาจจะไม่ใช่ก็ได้
เหรอ
อืมมันกำกวม
เออ
มันกำกวม
อืม
พยาบาลรบกวนทานยาค่ะ
อ่า
อืม
แต่แต่เขาไม่ได้เชิญนะ
รบกวนทายาค่ะ
เออเขาไม่ได้เขาไม่ได้ให้เชิญให้ทานยานะ
ทายา
เขาไม่ให้ทายาด้วยเขาไล่ออก
เออเขาเชิญไงเพราะว่าไปเล่นยาในโรงพยาบาลเขาไม่ได้ไง
เพราะไม่ได้มาป่วย คือมาแอปแอดมิด
เออ
แต่มาฉีดเข้าเส้นสมมติเออ
เออ
แบบนี้หรือเปล่า
บ้าลงลานหรือเปล่า
อ๋อเป็นภูมิแพ้
เป็นภูมิแพ้ลงลาน
หายใจไม่ค่อยออก
อืมต้องลงลาน
อ๋อต้องลงลานนะ
ค่ะ
คือมันร้อนไง
ใช่ค่ะลงลง
มันต้องการมันต้องความเย็นหน่อย
ลงลาน
ลงลานนะ
ลงลานค่ะ
อ๋อสงสัยชอบเล่นกีฬาสเก็ตบอร์ด
ใช่ค่ะ
เออ
ลงลานแต่เขาปิดหลายลานแล้วนะ
อ๋อ อะ
ที่อิมพีเรียลเวิลด์ลาดพร้าวเขาก็ปิดปิดไปแล้วนะ
ก็ปิด ก็ไม่มีที่เล่นไงต้องไปเล่นลานที่โรงพยาบาลไง
เล่น และโรงพยาบาลอืม
<laughs> เป็นสนามใหม่ <laughs> เป็นสนามใหม่ไง
ค่ะ
เออนะฮะอ่ะก็ไม่รู้นะครับจะโพสดาราเขาใบ้มาอย่างนี้เขาพูดโพสต์มาแบบนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นใครนะฮะแต่ว่าหลายคนก็ไปเดาต่างๆนานาฉะนั้นแล้วถ้าจะเดาจะอะไรอ่ะ
นะคะ ค่ะ
อย่าไปคอมเมนต์มั่วซั่วไม่ได้นะไม่เอานะอืม
ใช่ค่ะนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณ ทเวนตี้ทู เอชวายนะคะ
เอสวาย
ลบมันออกไปจากใบหน้าของเราไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนนะคะ รอยแดงรอยดำมันเป็นแบบเสมือนแผลเป็นนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่เครื่องสำอางแต่เป็นเวชสำอาง ลบมันออกไปด้วยหัวเชื้อวิซีพลัส
ครับ
แล้วก็ตัวไฮยาไม่เหนียวไม่มันแห้งไวซึมไวเห็นผลไวนะคะ เห็นผลตั้งแต่คืนแรกที่ใช้เลยนะคะคุณผู้ชมจากดำมันจะปรับเป็นน้ำตาลน้ำตาลอ่อนใช้อย่างต่อเนื่อง
ครับ
ใบหน้าของคุณจะหล่อแล้วก็สวยนะคะ วันนี้มาพร้อมโปรหลักร้อย
ครับโปรหลักร้อยเลยครับหนึ่งขวด สามสิบมิลลิลิตร ด้วยกันนะครับซื้อเลยหนึ่งขวดราคาสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับแต่วันนี้ถ้าคุณซื้ออ่าสามขวดเนี่ยราคาเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นรวมถึงมีโปรเซตชุดใหญ่ครับซื้อห้าขวดแถมฟรีไปอีกหนึ่งขวดนะครับราคาเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองโทรเบอร์นี้เลยครับศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สอง แปด สี่ ห้า ห้าหรือที่ ไลน์ แอท ทเวนตี้ทู เอช วาย ได้เลยครับ
พักสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ